อื่น โอ้ยคุณแม่หนูไม่สนหรอก เพราะว่าหนูเนี่ยมีกินมีอยู่หนูไม่แคร์หนูไม่แคร์หนูไม่สนละจดทะเบียนที่เมืองไทยก็พอเออ ก็โอเค ค่ะสวัสดีค่ะ แม่หนันมาแล้วแม่หนันมาแล้วนะคะ วันนี้แม่หนันจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ การจดทะเบียนสมรสกับคนต่างชาตินะคะ ก็มีสาวๆของแม่นะคะ ก็จดทะเบียนไป เยอะแยะมากมายแล้วล่ะ ที่จดที่เมืองไทยนะคะ เราไม่พูดจดที่ต่างประเทศ คือพอเราพูดคุยได้สักระยะหนึ่งเนี่ยก็ให้หนุ่มเนี่ย มาเยี่ยม พอมาเยี่ยมแล้วเออกุ๊บกิ๊บก๊อบแก๊บเออฮะ ตอนนี้ก็ เดทหนึ่งครั้งสองครั้งหรือว่าบางคนนี่ก็เดทแค่ครั้งเดียว แต่ว่าพูดคุยกันมานาน คิดว่าชายคนนี้เนี่ยน่าจะดูแลเราได้ แล้วก็พอมาเจอตัวจริงนี่ก็ รู้สึกว่าโอ้มีความสุขมาก คนที่ใช่มาแล้ว และคนที่ใช่แล้วเพิ่งเจอตอนนี้เองนะคะ ก็มีการจดทะเบียนสมรส กันเกิดขึ้นที่เมืองไทยเรานะคะ ก็ส่วนขั้นตอนหรืออะไรเนี่ย แล้วก็จะต้องเอาอะไรมาบ้าง ก็มีทางโน้นเขาจะต้องเตรียมใบโสดนะคะมา ก็ใบโสดของแต่ละประเทศนี่ก็ เอ่อแตกต่างกัน ก็ส่วนมากก็จะเห็นก็คือเขาไปเอาใบอยู่ที่ เอ่ออำเภอของเขาหรือว่าเขตของเขานะคะ ใบรับรองโสด แล้วก็ อาจจะมีมีขั้นตอนอย่างอื่นมากมายนะคะที่ ให้รู้ว่าใบโสดของเขาไม่ใช่ใบปลอมนะคะ พอเอามาที่บ้านเราแล้วก็ ไปทำให้มัน active นะคะผ่านสถานทูตนะคะของเขานะคะ ให้รู้ว่าใบนี้ไม่ใช่ใบปลอมนะคะ พอเอามาแล้วเนี่ย ถึงมาจดทะเบียนสมรสที่บ้านเราได้นะคะ แล้วหลังจากที่จดทะเบียนสมรสแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงเพื่อให้สิทธิของเราเนี่ย ได้เป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของบ้านเขาด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าจดที่เมืองไทยก็พอไม่แคร์ไม่ worry ไม่อะไรทั้งนั้นทั้งหลายทั้งปวง คุณคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณจดทะเบียนสมรสเนี่ยเพื่อผลประโยชน์ของคุณ คุณจะต้องทำให้มัน active มากที่สุดทั้งในต่างประเทศและทั้งนอกประเทศหรือที่บ้านของเขา สมมุติว่าชายคนนี้จดทะเบียนสมรสกับคุณ แล้ว ใบทะเบียนสมรสเนี่ยไม่เอาไปยื่นที่สถานทูตเขา หรือว่าในประเทศเขารัฐบาลของเขาก็ ไม่ได้รับรองนะว่าชายคนนั้นนะจดทะเบียนสมรสแล้วเขาอาจจะไปขออีกก็ได้นะคะเพื่อที่ว่าอะไรจะไปจดทะเบียนสมรสกับสาวคนอื่นและรัฐบาลของเขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะดูแลคุณในนามของคุณเนี่ยเป็นภรรยาของประชากรในประเทศเขานะคะแล้วก็สิทธิอย่างอื่นโอ้ยคุณแม่หนูไม่สนหรอกเพราะว่าหนูเนี่ยมีกินมีอยู่หนูไม่แคร์หนูไม่แคร์หนูไม่สนละจดทะเบียนที่เมืองไทยก็พอเออก็โอเค จดที่ทะเบียนที่เมืองไทยก็เข้ามาใช้สิทธิ์ที่เมืองไทยละก็ เวลาเขาจะไปขอวีซ่าเนี่ยเขาก็เขียนว่ามาดูแล ภรรยาคนไทยมาดูแลภรรยาคนไทยนะคะที่เมืองไทยอย่างนั้นนะคะก็ เป็นสิทธิ์ของลูกแต่ความเป็นแม่ของแม่เนี่ยก็อยากให้ลูกของแม่นี่มีโอกาสมากที่สุดเนาะมีโอกาส มีโอกาสนะ โอกาสที่ดีที่สุดถ้าเผื่อ เอ่อมีนั่นมีนี่มาเราจะได้ร้องตะโกนให้ให้ได้นะคะว่าชายคนนี้ที่มันนอนจ๊อบแจ๊บอยู่กับเราเนี่ยมานอนค้างอ้างอะไรมีที่บ้านเราเนี่ยก็คือสามีตัวจริงไม่ใช่ เอ่อสามีแต่ใน ในพฤติพฤตินัยนะคะไม่ใช่สามีในกระดาษนะคะ ซึ่งในกระดาษเอ่อในเอ่อใบของเขาเนี่ยเขาจะเป็น เอ่อสถานภาพโสดนะคะ ร้องอะไรก็ไม่ดัง ตอนนี้ เอ่อ แม่คะหนูแต่งแต่ที่เมืองไทยเท่านั้นนะแม่หนูไม่ได้แต่งที่ต่างประเทศคุณขาแต่ก่อนแม่ก็เข้าใจอย่าง <coughs> แต่ก่อนแม่ก็เข้าใจเหมือนที่พวกหนูๆว่านั่นแหละก็คือโอ้แม่นี่จดทะเบียนสมรสแต่ที่เมืองไทยที่ต่างประเทศแม่ไม่ได้จดนะแม่จะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ จดทะเบียนเนี่ยเขาใช้ทั่วโลกจดครั้งเดียวเนี่ยใช้ได้ทั่วโลกแล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะเอาไปนำเสนอที่ไหนนะคะอย่างเช่นเราจดที่เมืองไทยแต่เราอยากไปเสนอที่แอฟริกาเราก็มีการ มีการเอ่อ มีการ แปลนะคะแล้วก็เอาไปให้สถานทูต ของประเทศที่เราจะนำเสนอเนี่ยสแตมป์ เราจดทะเบียนสมรสเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เอาไปให้บริษัทแปลนะคะเขาแปลให้ หรือเราอยากแปลเองเขาก็มี เอ่อโปรแกรมในการแปลอยู่หรือถ้าเผื่อว่าเราจดทะเบียนแถวไอ เอ่อที่ บางรัฐ หรือว่าที่เขาจดทะเบียนอะไรกันบ่อยๆจดทะเบียนสมรสบ่อยๆเนี่ยเขาก็จะมีโปรแกรมภาษาอังกฤษให้เราเลยเราก็จะได้ทั้งใบทะเบียนสมรสภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะไปนะคะเพื่อที่ว่าจะไปสแตมป์ที่สถานทูตนะคะ อย่างนั้นก็ก็จะเป็นเรื่องที่ดีพอได้มาเรียบร้อยแล้วไม่ใช่จะตรงดิ่งไปที่สถานทูตเลยนะคะเราต้องไปที่ กระทรวงการต่างประเทศของเรานะคะเพื่อที่ว่าเขาจะได้ตรวจสอบเอกสารแล้วก็สแตมป์หลังจากสแตมป์ที่นี่แล้วเราถึงจะไปสแตมป์ต่อที่ สถานเอกอัครราชทูตประจำประเทศเขานะคะเพื่อทำให้กระดาษของเราหรือว่าใบทะเบียนสมรสของเราเนี่ย มัน มันจริงไม่ปลอมนะคะหลังจากนั้นเราจะเอาไปยื่นที่ไหนเราจะไปนำเสนอที่ไหนที่บ้านเขาอะไรก็ก็ทำตามขั้นตอนของประเทศเขานะ นี่คือสิทธิที่ลูกควรจะทำก็มีหลายชายที่ที่เขาทำคือเขาจดทะเบียนที่บ้านเราแล้วเขาไม่ได้ไปเสนอที่บ้านเขาหรือ เอ่อบางเจ้านี่ก็จดทะเบียนสมรสที่บ้านเราแล้วก็ผู้หญิงก็ย้ายไปที่ประเทศเขานะคะแล้วก็เอาใบทะเบียนสมรสไป แต่บางทีเนี่ยบางประเทศเนี่ยถึงแม้ว่าเราไปยื่นไปนำเสนอแล้วอย่างนั้นนะคะแต่ว่าถ้าเผื่อเราไม่ได้ไปที่ในเอ่อในบางที่บางอย่างอะไรเนี่ยเวลาเรามีปัญหาเรื่อง เอ่อ เรื่องเราและสามีของเราเนี่ยที่เลิกลากันเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องของกฎหมายเหมือนกันนะคะก็คือ เอ่อกฎหมายครอบครัวที่ดูแลผู้หญิงดูแลสิทธิของผู้หญิงต่างด้าวอย่างเรานะคะดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างขั้นตอนทุกอย่างเราจะต้องทำอย่างมีขั้นมีตอนนะคะแล้วก็ทำอย่างที่ อืม เป็นผลประโยชน์ของเราอย่าลืมนะคะส่วนว่าขั้นตอนของประเทศไหนเป็นอย่างไรนะคะ ขอให้ลูกเข้าไปศึกษาในสะใภ้ของประเทศนั้นที่ ลูกเข้าไปอยู่นะคะ อ๋อ อ๋อ ก็ <coughs> สะใภ้ของประเทศนั้นที่ที่ลูกเข้าไปอยู่นะคะก็ เอ่อยัง ยังชาญฉลาดในกรณีที่เราเป็นสะใภ้ของประเทศไหนให้เข้าไปใน กลุ่ม ของสะใภ้ประเทศนั้นเพราะว่าจะมีผู้เชี่ยวชาญหรือมาดามคนเก่าๆเนี่ยที่เขารู้เอ่อภาษาหนึ่งรู้กฎหมายหรือรู้อะไรหลายๆอย่างของประเทศนั้นเนี่ยเขาจะแนะนำกันนะคะอย่าอยู่อย่างเดียวดายอย่าอยู่อย่างคนฉลาดแต่โง่นะคะ ต้องอยู่อย่างคนโง่เพื่อที่เราจะได้ฉลาดก็คือต้องไปอ่านองค์ความรู้ต้องหาคนแนะนำแล้วก็ ต้องรู้จักพัฒนาองค์ความรู้ของของตัวเองนะของใจตัวเองหรือของสมองตัวเองเพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะไม่เสียโอกาสในชีวิตและก็มีความสุขใน การแต่งงานนะคะยังไงยังไงซะคุณโชคดีแล้วล่ะค่ะที่ได้แต่งงานกับสามีฝรั่งที่คุณคัดสรรแล้วอย่าลืม ทำยังไงก็ได้ ด้วยความจริงใจนะคะเพื่อให้สามีรักคุณหลงคุณนะคะแล้วก็เป็นสามีภรรยาที่ครองสุขกันตลอดชีวิต สาธุ รักแม่จะบอกให้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของแม่ด้วยนะคะ เป็นขวัญและกำลังใจให้สูงวัยได้มีงานทำ เพื่อให้เขาเอ่อ เอาเอาใหม่นะ